สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบกับช่อง อีสานคนไกลบ้านบ่าวเดสาวก้อยคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้กับว่ามีหยังร้ายค่ะพี่น้องนะคะ เป็นวันอะไรคะวันนี้
เป็นวันดีครับ วันดี วันดีที่สุดนะครับ ในชีวิต
สำหรับ
สำหรับคนอยู่ต่างแดนนะพี่น้องเนาะก็คือมื้อเงินเดือนออกพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่า เรงงานไทยนะครับ ที่ทำงานเกษตรนะครับ ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะพี่น้องนะสิมีคำตอบในคลิปนี้ครับพี่น้อง หลังจากมื้อนี้นะครับเฒ่าแก่เอาเงินเดือนมาให้พี่น้อง หลังจากเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แดดครับพี่น้องแดดคือเก่าล่ะครับ หลังจากที่พวกเรานะครับทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมาเป็นเดือนนะพี่น้องนะที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่างานสวนว่าเฮ็ดงานอีหยังแหน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มื้อนี้ก็เป็นวันดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันที่เงินเดือนออกนะครับผม <coughs> เป็นวันสำคัญมื้อหนึ่งเลยล่ะพี่น้องสำหรับชีวิตเรงงานต่างแดนในเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นวันสำคัญสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานนะคะ ทั่วประเทศนะคะ พี่น้องทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเกาหลีนะครับผม
ทั่วประเทศนะคะ
เป็นวันสำคัญนะครับผม
สำคัญสำหรับคนใช้แรงงาน คือวันที่เงินเดือนออกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นวันที่ทุกคนคิดต่อเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ
แม่นครับเพราะว่าหนึ่งนี่อยู่เกาหลีบ่มีวันสงกรานต์บ่มีวันปีใหม่คือบ้านเฮานะครับ เพิ่นก็ รอแต่วันมื้อนี้แหละพี่น้องมื้อเงินเดือนออกครับสำหรับเงินเดือนบ่าวเดสาวก้อยนะครับ ก็ออกทุกวันที่ 6 ของเดือนนะครับ ผม ทุกวันที่ 6 ของเดือนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีพี่น้อง แล้วก็ พ่อแม่ลูกเต้าเฮาสิได้ ก็มีความสุขไปกับเฮาครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราจะได้ส่งเงินกลับบ้านไปให้ลูกๆนะครับ แล้วก็พ่อแม่นะครับผม มาดูกันว่าบ่าวเดสาวก้อยทำงานสวนได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับผม
นี่ค่ะทุกคน เงินเดือนนะคะ
อันนี้คือเงินเดือน เป็นแบงก์ของเกาหลีนะครับ
อันนี้ไม่คลิปนี้ไม่ได้โอ้ไม่ได้อวดนะคะ คือน้ำพักน้ำแรงของเฮาสองคนกับพี่น้อง
น้ำพักน้ำแรงนะครับ หลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งเดือนครับ เป็นได้บ่าวเดสาวก้อยเฮ็ดงานสวนนะครับ ได้เงินเดือน3,200,000 วอนนะครับผมเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบแสนพี่น้องแล้วแต่เรทเนาะพี่น้องเนาะ ใบเงินเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ครับ มีแต่แบงค์50,000นะครับ
ก็แกกดมาให้แบงค์ 50,000ค่ะ
กดมาให้แบงค์ 50,000 นะครับผม
ปกติมันจะมีแบงค์หมื่นนำ
ก็สิมีแบงค์หมื่นบางเทื่อครับอุ้ยยังเหลืออยู่เด้อ
เอา
ยังเหลืออยู่
นี่แหละ
บางเทื่อก็สิเป็นแบงค์หมื่นเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นกดมาให้เป็นแบงค์50,000
สำหรับเราสองคนนะคะ
มีความ มีความสุขครับเป็นมื้อหนึ่งอีกมื้อหนึ่งที่มีความสุขนะครับสำหรับแรงงานไทยในเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับ คนใช้แรงงานเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ หลังจากที่ก้อยกับพี่เดทำงานหนักมากทั้งเดือนนะคะ
ทั้งเดือนนะครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดพี่น้องสำหรับคนที่ใช้แรงงานนะคะ
เป็นความที่ ครับผม
หยาดเหงื่อแรงกายของเฮานะคะ พี่น้องนะคะ ก็เงินตรงนี้เราก็จะแบ่งไว้กินแล้วก็เราก็จะส่งกลับบ้านแล้วก็
ที่เหลือก็ส่งกลับบ้านนะครับ
เก็บนะพี่น้องเนาะเพื่ออนาคตของลูกแล้วก็ ทางครอบครัวนะพี่น้องเนาะก็ เฮากะ เฮาอยู่เบื้องหลังนะคะ แต่ว่าคนทางบ้าน เราก็จะได้สบายนะพี่น้องเนาะพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ
จะได้สบาย
นี่แหละค่ะ
เฮาเมื่อยบ่เป็นหยังพี่น้องเราเหนื่อยไม่เป็นไรนะครับเราเมื่อย <laughs> แจ๋ว
ดีใจร้ายจนรอบพี่โรดถือค่ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับมือเงินเดือนออกเนาะค่ะเนาะ
ดีใจดีใจหลายครับพี่น้อง
ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ
เฒ่าแก่ ก็เอามาให้ก็ถือมาให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าอยู่นี่เด้ออยู่จัก 2-3 ปีจั่งเมือเพิ่นว่าเนาะครับเฒ่าแก่ก็ดีดีดอกพี่น้องเอาบักแตงโมให้หน่วยบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
พาไปเก็บแตงโมเนาะค่ะเนาะ
พาไปเก็บแตงโมนะครับ เป็นมื้อเป็นผมว่าอยู่นี่ดีก็คือว่าเพิ่นจ่ายเงินตรงนะครับพี่น้องเนาะ
นี่แหละค่ะ
ทั้งหมดเราได้3,200,000 บาท200,000 วอนนะครับผมเป็นเงินไทยก็เกือบแสนนะครับพี่น้องเนาะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
แล้วแต่เรทนะครับผม
ก็จะเป็นแบ่ง50,000นะคะปกติมันก็จะมีแบ่งหมื่นเดี๋ยวก็จะรีวิวให้เบิ่งว่าสกุลเงินของเกาหลีนะคะ
ครับแบ่ง 50,000
มีแบงค์อะไรบ้าง แล้วก็เหรียญมีอะไรบ้างนะคะ เทียบเท่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอยู่เนาะ
ก็จะสกุลเงินของเกาหลีนะคะ มีแบงค์อะไรนะคะ พี่น้องแต่ว่า
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเงินเดือนออกนะคะ พี่น้องของน้องก้อยกับพี่เดนะคะ พี่น้องก็เป็น
เป็นวันที่มีความสุขนะครับผม
น้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ น้ำพักน้ำแรงของเราสองคนนะคะ เพื่อจะได้ส่งกลับบ้านให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกที่รออยู่ทางบ้านนะคะ
กลับบ้าน ครับ
ก็จะส่งทุกเดือนค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มาอยู่เกาหลีก็4 ปีแล้วค่ะพี่น้องจะ4 ปีแล้วส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนนะคะส่งเงินกลับบ้านสู้เดือนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เป็นจังไดล่ะ มันก็มีความแบบ
ตื้นตันมีความสุขดีใจ
ดีใจอยู่พี่น้องดีใจเนาะสำหรับเฮาใส่แรงงานไปทุกมื้อทุกมื้อนะคะ
มัน ถึงเราสิ เคยรับเงินเดือนทุกเดือนนะแต่ว่า เดือนใด เงินเดือนออกเราก็มีความ ตื่นเต้นคือเก่าครับมีความดีใจคือเก่านะครับทุกเดือนนะครับที่ได้รับเพราะว่าทุกคนทั้งบ้านก็สิได้
ดีใจคือเก่านะคะ
มีความสุขไปนำนะครับผมแล้วก็ได้ส่งเงินไปให้พ่อแม่ไปให้ลูกจั่งซี้เนาะพี่น้อง
แม่น
ของบ่าวเดกับสาวก้อย งานเกษตรนะครับได้3,200,000 วอนนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเฮาอื่นหรือว่าหม้องอื่นเพิ่นได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวเดก็บ่รู้นะครับผม แต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า3 ล้านวอนนะครับเพราะว่างานเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นค่าแรงก็สูงพี่น้องเพราะว่า
ค่าแรงมันก็ขึ้น
ไอ้เรงงานต่างชาตินะครับ ขาดแคลนแฮงครับช่วงนี้ครับ งานในเกาหลีก็คือเยอะมาก แต่ว่าคนทำไม่มีนะครับผม
แม่นค่ะ
เพราะว่าพิษโควิดนะพี่น้องนะ คือคนกลับหลายแต่ว่าคนเข้ามาบ่ได้พี่น้อง คนเข้ามาบ่ได้ครับ เพิ่นบ่มีวีซ่าก็เข้ามาบ่ได้นะครับ เป็นวีซ่าแบบท่องเที่ยวก็เข้ามาบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ ต้อง
เป็นฟรีวีซ่านะ
ต้องเป็นวีซ่านักธุรกิจนะคะ ต้องเป็นวีซ่านักธุรกิจนะคะ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ฟรีวีซ่า
ฟรีวีซ่าไม่มีนะครับ
ไม่เปิดนะคะ ไม่บ่เปิดไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่มีเลยหรือเปล่าเพราะว่าโลกวิบวับเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เปิดครับผม ไม่มีเลยครับผมน่าจะไม่มี ครับ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้องเนาะก็สิได้ไปธนาคารนะคะ
งั้น
ก็จะได้เอาเงินไปเข้าแบงค์นะคะ ไปเข้าแบงค์เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเข้าแบงก์ฝากกลับไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิไปซื้อของอยู่มาร์ทเนาะ
ฝากกับไทยเนาะ โอเคค่ะ
ถ่ายพี่น้องนำครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปเงินเดือนออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาบอกพี่น้องว่างานสวนงานเกษตรได้เงินเดือนเท่าใดเนาะพี่น้องก็มีคำตอบให้พี่น้องแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับ ผมบ่าวเดสาวก้อยครับผม
คลิปนี้บ่ได้มาโอ้อวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราสองคนนะคะ พี่น้องหยาดเหงื่อแรงกายนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราทำงานหนักมาทั้งเดือนนะคะ พี่น้องคะมันก็สำคัญนะพี่น้องเนาะ
ครับคือพี่น้องเห็นแล้วครับพี่น้อง
เพื่อปากท้องคนที่รออยู่ทางบ้านนะคะ
แล้วก็เราก็ได้ถ่ายไว้เพื่อดูเวลากลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้มาโอ้อวดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요.